ยังอยู่กับทีมงานโทรหนึ่งอยู่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube พบกับผมไอ้หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำบองดำดำแต่งอินดี้นะครับผม เราจะมาดูอาจารย์ชู ลอกไอ้ คันคันสะเขาเรียกอะไรนะ ขนองสระภาษาเขมร <laughs> ผมเรียกไม่ถูกนะภาษาไทย นั่งสบายตากแอร์เย็นๆรอรถมานะครับ อยู่ที่บ้านพลวงนะครับผมตำบลลำดวนอำเภอกระสังบุรีรัมย์ พี่ตี๋เล็กก็มานะครับวันนี้ตี๋เล็กสายมันบอกมาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้านู่น <laughs> บอกว่ามีช็อตเด็ดเยอะเลยยังไม่ได้ไปไหนเลยโอ้โห แฟนพันธุ์แท้มากเลยพี่ตี๋เล็ก แกขยันทำคลิปมาก มาแล้วครับเจ้ายักษ์ กับเล็กสจ๊วตสมบัติพ่อตาของเสี่ยติน ตามมาด้วยพี่อ้ำร็อกกี้ อินดี้สายจ๊วด ทีมงานรถดำผมซื้อน้ำเป๊ปซี่ให้คนละขวดแล้วนะแต่ แต่ว่าไม่พอ ไม่ถึงอาจารย์ชู <laughs> แต่อาจารย์ชูมีเด็ดกว่านั้นเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมเอาให้อาจารย์ชูมีเด็ดกว่านั้น ติดมือมาอยู่ครับ เจ้ายักษ์ครับ เอาไป เจ้ายักษ์ไปแล้วครับเต็มแล้วครับ โอ้พี่เหลาเนี่ยนั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถเลยนะ <laughs> เกือบเต็มแล้วครับ เอาไป คิวพี่อ้ำร็อกกี้ อินดี้สายจ๊วดนะครับ เจ้าสมพงษ์นี่ใช้งานคล่องตัวดีมากเลยครับ ไป คิวน้องนนท์แล้วครับ พระเอกเมืองช้าง ขวัญใจสาวนุ่น โอ้โห จารย์ชูทำอะไรเนี่ย เอาเอาเอาตั้งลำไหม เสี่ยตินนะครับ
โง่กันนาของผมก็
บาทหมดตร ผมตรก็เลยมาลีของ
มาท้ายเลย
บาท โอ้พี่ตี๋เล็กแกอยู่ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้านะ
โอ้
ใจรักจริงอะ
ตายเอาตายเอาเลย
เอ๊ะมีมีให้จัดช็อตเด็ดให้อีก พี่ตี๋เล็กบอกให้น้องนนท์จัดช็อตเด็ดให้หน่อย ไป ไปแล้วครับน้องนนท์ มาดูกันว่าน้องนนท์จะรอดไหม
เรียบด้วย ลงเรียบหน่อยลงเรียบหน่อย
เอาเอา
รบรบรบ
เอา เออ
โอ้โหไปเลย
โอ้
รอเลยอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวข้างในก็ได้
รอดครับรอด
โอ้
เอา <laughs> หนู
โอ้
เดี๋ยวมาดูครับลึกไหมอุ้ยดูดินครับ เอาอีกแล้ว ดูสภาพดินครับ
รถนี้เป็นไรทำไมมันจมบ่อยแท้
โอ้
ฮะ มันหนักน้องคุณหรือเปล่า
<laughs>
ตอนน้องคุณหลังออกเด้อ คนขับพี่เต้น หนักท่อด้วยเนี่ย คนขับกวน
อุ้ยดูดินแหม ครับ
ใต้ท่อหมดแล้ว
โอ้
รอยเดิมใช่ไหมเนี่ย รอยเดิม
ตายตายแบบนี้ เอาเดี๋ยวรอจานชูครับ
เมื่อกี้เหยียบไม่อยู่เลย
โอ้วันนี้หลายช่องนะครับ วุ้นเส้นสายมันพี่ตี๋เล็กเสี่ยติน
รอยมันออกตรงนี้แล้ว เราก็หนีไปทางอื่น
อ่า
เนี่ยไปนี่
ดูครับโอ้
เนี่ยไปนี่ไม่เป็นไร
เอาใจช่วยน้องนนท์ครับ เอา รอจานชู ต้มหมอความ จานชูมาแล้วครับ เอาเอาเอา เอาต้อมเอา
ไปทางโน้นไปทางโน้น
ไปทาง
ไหนไปไหน
โอ้มาทางนี้เอา เอา ไปโอ้ดินดูดินครับโอ้
โยกหมดเลยไหม
ดูยวบไหม โอ้ยวบขนาดนี้นะครับ บอกว่าหลายรอบกว่าเขาเลยนะวันนี้ <laughs> โอ้
โอ้ล้อหน้ายกเลย
ดูครับ โอ้ยเอียง โอ้ดูครับ เป็นเพราะพี่ตี๋เล็กแน่นอนเลยบอกให้นนท์จัดจัดช็อตเด็ดให้เนี่ย <laughs> เอาเอา ไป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  โอ้ดูดินโอ้ โอ้ตายแล้วครับดินแบบนี้ ไปแล้ว โอ้ เดี๋ยวทอธงเต็มแล้วก็ขับออกเดี๋ยวจะเอาทีเด็ดไปให้อาจารย์ชูสักหน่อยนะ ว้าย มาดูกันครับ ทอธงจะรอดไหม ขอธงสู้ๆ อ่ะลบเด้อลบเด้อ โอ้รอดครับรอด เอาเดี๋ยวเอาทีเด็ดไปให้อาจารย์ชูก่อน ของฝาก โอ้ยจานยังไม่หยุดเลยนะนี่ โอ้อย่าเตะ จาน <laughs> ไอ้เปิดประตูหน่อยจาน
โอ้สวัสดีครับ
จานสวัสดีครับ
โอ้
โอ้
ได้อะไรเนี่ย
เอ๊ะคนอื่นเขาได้หมดแล้ว
อีได้อะไร
นี่ เลือดเลือดใต้จานเลยยังไม่ได้กับเขาอ่ะ คนอื่นเขาได้แค่เป๊ปซี่เอง
ดูของฝากหน่อย
<laughs>
ของแข็งเลย
โอ้
นี่ครับที่เด็ดให้จานครับโอ้
โอ้ ขอบคุณครับโอ้
เอารัวข้าว
ข้ากันด้วย
เอารัวข้าวมาฝาก
โอ้ตาย
<laughs> คนอื่นเขาได้แต่เป๊ปซี่เลยพี่ตี๋เล็ก
พี่ชูบอกว่าผมจะทำงานได้ไหม
<laughs>
ไม่ใช่เป๊ปซี่เลย โอ้
เอาลุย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 
เสียงแหบแล้วเนี่ยดู
นี่
แอบกินในรถนะ อย่าแอบกินในรถนะ
<laughs> ทีเด็ดไหมอาจารย์ชูนะครับวันนี้ โอ้ ให้เรียบร้อยแล้วครับ ให้อาจารย์ชูทำงานต่อครับ ของฝาก ยามเย็นครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube บองดำดั้มแต่งอินดี้ด้วยแล้วกันครับผมสวัสดีครับ